สวัสดีครับผมบ่ได้พ้อกันหลายคลิปเลยนะครับผมเสียงอาจสิแตกๆนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นหวัดครับวันนี้สิพาพี่น้องมากินสุกี้นะครับผมสุกี้ทำเองนะครับไปซื้อของมาครับผม นี่เครื่องปรุงมีประมาณลักษณะนี้แหละครับผม ก็สิมีหม้อผักแล้วก็มีหม้อเนื้อครับผมนี่ครับตักมาบ่ได้ ลืมถ่ายตอนตักครับผมนี่ เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง เสียงอาจสิเพี้ยนๆนะครับเพราะว่าเป็นหวัดครับผมวันนี้ก็นี่ครับ มี ปูอัดเอ้ยมีปูอัด มีปูอัดมีเนื้อสไลด์แล้วก็มีเบคอนนะครับก็สิผักก็สิมีแล้วก็สิมีไอ้ ผักขี้ริ้วพี่น้องครับนี่เป็นตาแซ่บขนาดครับผมเอ้ยภาพก็สิมั่วๆนะครับผมถ่ายยามคืนพี่น้อง นี่ครับเป็นตาแซ่บขนาดครับผม นี่ ครับถือภาพบ่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ถ่ายยามคืนครับกล้องหลังมันบ่ค่อยดีครับพี่น้องนี่เป็นตาแซ่บขนาดครับคำใหญ่คำโตๆครับพี่น้องนี่สดสุดสวดนำกันครับผมมา แซ่บนำกันพี่น้อง
2 นาทียัง กี่นาทีอะ
นาทีครึ่ง
ถ้วยแรกเบิดไปแล้วจั่งใดก็บ่พอครับพี่น้องต้องมีถ้วยสองครับถ้วยส่ำนี้จั่งใดก็บ่พออยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ครับวันนี้ครับก็เนี่ยตักใหม่ครับผมก็สิมีนะครับผมเป็นเบคอนนะครับเป็นเนื้อสไลด์มีปูอัดแล้วก็มีไอ้ ผักขี้ริ้วนะครับผม ครับตักใส่กันจั่งซี้เลยครับพี่น้อง ถือเองถ่ายเองก็สิอาจสิแบบอันนี้นะครับผักก็สิมีเห็ดเข็ม แล้วก็มีข้าวโพดมีผักกาดมีผักบุ้งครับผมนี่ตักเก็บใส่เลยครับพี่น้อง มักส่ำใดก็หยิบใส่ส่ำนั้นนะครับผมนี่ส่วนผมสิมักเห็ดเข็มนะครับก็สิเน้นเห็ดเข็มแหน่จักหน่อย <laughs> ครับผม นี่ลักษณะนี้ครับถ้วยน้อยๆกินทีละน้อยแซ่บๆครับพี่น้องแล้วก็สินี่ครับตักน้ำใส่จักหน่อยอย่าแห้งโพดครับผม เนาะกินเจ้าของกินเจ้าของใส่จั่งใดก็ได้ครับผมนี่เป็นแต่ความมักครับผม นี่ ใส่ที่พอใจครับผม น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มของซื้อมาจากอันนี้นะครับผม เป็นอาหารแช่แข็งของไอ้ PNP นะครับ เนี่ยซื้อมาเฮ็ดกินเองครับพี่น้องนี่ เขาสิมีขายน้ำจิ้มพร้อมครับเนี่ย น้ำจิ้มเขาแซ่บพี่น้อง เป็นแบบหอมหวานเผ็ดพอดีนะครับ ไม่เผ็ดแรงครับ อร่อยเลย เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดีครับผม นี่ มีลักษณะอย่างนี้แหละครับ สวยต่อแล้วพี่น้อง ถ้วยสอง อันที่จริงผมก็ตักหลายถ้วยครับ แต่บ่ได้ถ่ายหลายครับผม นี่ก็ถ่ายแค่สองถ้วยเลยครับผม เพราะว่าบ่พออิ่มครับ ตักประมาณสี่ห้าถ้วยแล้วพี่น้อง <laughs> ครับผม นี่กินโชว์กันเลย นี่ครับ โตๆ ครับผม มีกล้องก็มัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันครับผม กินอิ่มแล้วก็นั่งอืดครับพี่น้องนี่ ท้องเต็มแน่นหมดครับ โอ้ย นั่งกินอืดครับ ขนาดกินไปประมาณสี่ห้าหกถ้วยไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บ อิ่มขนาดพี่น้อง เอ้ย คุณนะ ขี้โพครับผม <laughs>